สวัสดีครับ จุงกะอะละลายสำบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่อูเสี่ยอั๋นอีกแล้วครับท่าน เอาฝาขอบมาให้ข้าเจ้า คือเก่าหั่นล่ะครับไม่ได้หยังมาดอกไอ้แต่แนวเก่าหั่นล่ะ <laughs> วันนี้มารีวิวครับรีวิว รีวิวไม่กล้า คันนี้ไม่รู้เครื่องอะไร แต่เห็นสวยดีครับสีเทา วันนี้พาไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับอาจารย์สนครับ เดี๋ยวจะเลิกขับแมคโครให้ป๋าสุนแล้ว <laughs> เดี๋ยวออกรถดำเองแล้วนี่ อาจารย์สนถูกใจใหญ่เลยครับคันนี้ คันนี้น่าจะระบบไฟมานะครับ เพราะว่าอู้ อู้สน เบิร์คันหุ่นอะ
นี่กับปูคือกัน แปดนี่กันนี่
มันบอกสตาร์ทมั้ง
กัน
ลองสตาร์ทมั้งสตาร์ทเลย เจ้าเสื้อข่อยนี่ มีแบตบ่ล่ะอาจารย์ <laughs> บ่มีแบต <laughs> บ่มีแบต อาจารย์สนถูกใจเลยครับคันนี้ อู้ ข้างในปูปูเลยครับ
พอแล้วงาม
ถึงใจว่าอาจารย์
งาม เนาะ ไปแต่ไฟหลังคาแล้วพอแล้ว
เนาะ
เรียบ
เดี๋ยวผมจะพาดูสีนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ ชุดเลสหมดเลย โอ้ย
แต่บ่มีเบาะ
แล้วพร้อมเนี่ยค่อยว่าอาจารย์สนนี่
แต่บ่มีเบาะก็ขายคืออยู่
เมียนปะ
อืมเอาสภาพ
เดี๋ยวจะให้ดูสีครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์เทา หรือเขาเรียกสีอะไรวะนี่ สีบอลละ
บนเงิน
บอลเงิน เออ <laughs> นี่ครับมันเปลี่ยนสีจริงๆไหมพี่น้อง สวยครับ สีนี้สวย ทางไหนพระท่านใส่เบาะบ่อยสน อ๋อยังอู้เบาะนี่แพงเลยนี่
แพง โอ้ยแพง
<laughs> ภายในยังไม่เรียบร้อยอู้พี่พี่ตัวนี้
บอก
เออ นี่เขาถอดข้างบนไปหุ้มเลยนี่
เออว่ะ
วี ไอ พี ครับผม เดี๋ยวทำความสะอาดไปแจ่มเลย ปิดปิดปิดอย่าเบิ้งไรเจ้าอ่ะ เดี๋ยวสิบ่ขับไมโครอีก
เขาเขาขายบ่แพงเนาะน็อตกับบ่ครบ
อ๋อ <laughs> บ่ครบก็ขายบ่แพงเนาะ <laughs> ยังท่านเดียวลอยครับ เออ แจมแจมเลย คันนี้เครื่องเท่าไหร่วะ เจ็ด อี ไหมสน โอ้ แปด อี นี่หว่า คันนี้ แปด อี ครับ พูด พูด ถ้าปูนหอนเงาเงาอยู่ เอาเดี๋ยวดูคันนี้ต่อครับ โอ้ย ปลายท่อแฝดก็เขาจะใส่ประมาณนี้ครับ แต่แบตเตอรี่ถอดออกปาดกระบอกดำไหม นับ
เป็นรถแท็กซี่นี่งามครับเนาะ
อืมเห็ดสีหนึ่งงามกันเกือบเงาเงาอย่างไรเนาะแจ่มเลย คันนี้ใส่กระทะเลดนะครับ คันนี้ใส่กระทะชุบ ซุ้มล้อเลด <laughs> ยังเลยดิที่ส่งตื่นเลยดิ ซุ้มล้อเลดนะครับ มังฝุ่นเต็ม เดี๋ยวมาดูลายจงอางลายหลังจงอางหน่อยลายอะไร โอ้เชลซี โอ้ลายสวยมากเลยครับใครเห็นกับผมว่าใครเห็นด้วยกับผมว่างอมันสวย เอาเอาออกข้างใน <laughs> จะเริ่มขยับรถนะครับ
คือมันก็ขึ้นน้ำนี่
ไม่สนงามบ่จะว่า ลายจงอางไหม เชลซีไหม
เออว่ะ
โอ้เจ็มเลยเนาะ อู้ดูครับผมว่าสวยมากเลยนะนี่มันเข้ากันกับสีรถดีไหม
อืม มันตัดกับผมอยู่ดิ
โอ้แจ๋ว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  ดูครับ ฮะ ไปอย่าง
รถมันไปไหนไปจอง
บุ้งหัวคันนี้ไปใส่
นี่จะลงทุนเป็นที่ไง
เสียบแบบนี้เนาะ โอ้คันนี้สวยจริงๆนะนี่ จำจำเลยเอกเอก เอกละเพ่ เออ เออมีพลขับด้วย
เอาเจนี่ด้วย
ครับ เออมึง เอาเดี๋ยวเรามาดูดูรีวิวรถกันต่อครับ เป็นไงจัน เขียนสัญญาเลยปะ <laughs> ถึงใจร้าย
จะขายหน้า
ขายหน้า <laughs> ไปบอกผู้เฒ่าไว้ขายหน้ายังทงนะไปสิ
ขายหน้าเบิดตรงแล้วใส่กัน
<laughs> โอ้ เจ๋วเจ๋วเลยทีเนี้ย พระอาจารย์สนมาช่วงเลิกงานครับมันก็จะใกล้จะค่ำแล้วแสงมันก็จะน้อยก็อาจจะมอง ไม่ค่อยมีแสงแดดช่วยเลย โอ้เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเจอโจทย์แล้วครับมาดิ <laughs> อุ้ยแม่งเถื่อนจริงอะ ช่างเอก็อย่างเถื่อนนะครับ ดูดูเบิ่งเบิ่งเหมือนขี่มันขี่ได้ดีมันคือเขาไม่ได้ดอกขั้นนี้ มันจะยังสี่ละ โอ้ สีนี่ครับไล่จงอางนี่ เบิ่งมันเบิ่งมัน เบิ่งมัน เบิ่งมันเบิ่งมัน ดูดูเบิ่ง เบิ่งเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร มาดิ
ไอ้ กูไม่ได้เลยอินเตอร์ระเบิดเลย
อยากมีปัญหา
ฮะ
อยากมีปัญหากับช่างแอร์
ตัวมันท่อมันระเบิดเมื่อกี้
นี่แข่งกันคันนี้ไหม
ฮะ
ผมต่อให้สองเสาเลย <laughs> ไปไหน
อู้เตรียมงานไฟ
อยู่เล่นก่อน
ไหน
อยู่ก่อน
นู่นไปเก็บไฟคัน
ไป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 จอดไป
จะทำอินเตอร์ก่อนระเบิดเมื่อกี้นี่จริงๆนี่เลย
ไปคันนี้นะ
ปี๊ดดังแบบตึ้ม
<laughs> แม่งอู่นี่เอ้ย มันสิต่ำหกล้อเลย เอาว่ากันไปครับ โอ้ยเอาเลยอาจารย์สวนบเบิงคันอื่นเลยครับ มักหลายคันนี้
สีมันแปลกตาดีเนาะ
เนาะ เจ้าเลย สีไล่เสากับสีตัวรถมันตัดกันดีเนาะ ผมว่าสวยนะคันนี้นะ สีมันงามดีครับ สีแปลกๆดี การตกแต่งของเขาก็สวยงามครับ เกียร์ใส่ท่งใส่ท่ออะไรเรียบร้อย เหลือภายในยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้เรียบร้อยครับ กระจังว่าไทย นี่ครับ รอตกแต่งภายในครับ จัด วี ไอ พี อีกแล้วครับท่าน ดูแต่รวมๆภายนอกครับจริงๆแล้วถ้าทำขนาดนี้แบบนี้นะใส่แค่ไฟหลังคาเดิมไปคันนี้ก็สวยแล้วนะครับแต่ถ้าจัดเต็มไปก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งเนาะ ถ้าลูกค้าสั่งแบบเดิมๆเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้ว อู้คันนุ่นไหม เอาละ คลิปนี้ก็ให้ชมพอหอมปากหอมคอครับสีสวยงามนะครับสำหรับเมกา คันนี้ไม่รู้ลูกค้าที่ไหนนะครับแต่สวยดีครับนะครับ เอออ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ